สวัสดีครับเดี๋ยวมือนี้พามาเบิ่งการเปลี่ยนสายน้ำใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะ กลับหน้ากล้องให้เบิ้งนะครับว่าเฮ็ดจังไดนะครับ นี่นะครับเป็นเรียงลายสินะครับมันมาเป็นเลสนะครับ เบิ่งว่าเขาจะม้วนจะไปแบบไหนนะครับ เบิ่งนะครับ อันนี้คนลากคนยางแบบไหนนะครับเดี๋ยวเบิ่ง นี่นะครับ ไปครับไปเบิ้งพาไปเบิ้ง ไปเบิ้งนะครับไปเบิ้ง สุดแล้วนะครับตอนนี้สุดแล้ว กามครับนักกามเขา
ติดตามหัวหน้าที่ขึ้น
เบิ่งครับเบิ่งชัดๆ ดันเข้าไปให้จำนะครับเบิ่ง เพราะว่าต้องดันผ่านโอลิงถ้าบ่ดันผ่านโอลิงเนี่ย เฮ็ดให้น้ำหัวนะครับ ต้องดันเข้าไปจนจำนะ
สุดแล้วนะ
เอาแค่จำมันละ แล้วก็หมุนขันไว้นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับต้องรอเบิ่งตอนเปิดน้ำว่าต้องมาขันซ้ำอีกหรือบ่ นะครับ ไปเบิ่งอีกทีมงานหนึ่ง ดึงได้ระดับแล้วครับตัดนะครับ ตัด ก็ได้ระดับตัดแล้วนะครับตัดแล้วก็หมุนเข้าด้วยกัน
ภาษาคลินิก
ลอดเข้าสามเหลี่ยมก่อนนะครับ มาแล้วค่อยขัน ก่อนที่จะลืมนะครับ บัดทีนี้มาเบิ่ง ขันนะครับ โยนเข้าไปจนผ่านโอลิงนะครับกึกนะครับ นี่ก็เป็นเกลียวพลาสติกนะครับถ้าขันปีนเกลียวกับแม่นมับนะครับ มันเป็นเกลียวพลาสติกจะต้องระวังเรื่องการขันหน่อยนึง เกลียวพลาสติกเราระวังเรื่องขันนะครับถ้าพวกเขาต้องเข่าเกลียวไหมนะครับ เพราะว่าคันบัสันนี่ ปีนเกลียวเจ๊งครับต้องเปลี่ยนใหม่ เบิ่งนะครับสร้างเทคนิคเขาก็เตรียมตัวพร้อมนะครับสายต่อไป สร้างเฮาบินตรงจากเมืองไทยนะครับ เดี๋ยวเบิ่งอุปกรณ์เลยสิพาเบิ่งนะครับการต่อการงานต้องใส่แก๊สนะครับ แก๊สเป่านะครับผู้นึงดึงไปนะครับ ดึงไปนะครับเพื่อวัดระยะ นะครับผู้เตรียมถากระถานะครับ ก็ต้องใส่ข้อต่อนะครับ ใส่อิมแพคเอานะครับ เพื่อความง่ายนะครับต้องเอาไฟล้นก่อนนะครับให้มันอ่อนแล้วก็ข้อต่อจะง่ายนะครับ ใส่แก๊สนะครับ ง่ายในการเฮ็ดนะครับ ดันเข้าไปให้มันเย็นนะครับมันเย็นแล้วก็อยู่ตัวคืนตัว ขันได้แล้วนะครับ มันหัวไม้ นี่ผู้หนึ่งเตรียมไว้ดึงมาตัด หนึ่งนะครับ ตัดก็จะตัดประมาณเครื่องกลางนะครับ เครื่องกลางคอนะครับเพราะว่าอีกตัวหนึ่งนี่ก็เครื่องกลางแล้วนะครับ ตัวนี้ตัดก็ตัดเครื่องกลางด้วยกันนะครับเพื่อมาต่อกัน ใส่ แคมล็อกเข้าไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอาไฟเผานะครับ เดี๋ยวลืมเอาใส่ก็บ่มีแนวขันนะครับ เป่า ให้อ่อนก่อนนะครับ จะถึงจะยู่เข้าหากันนะครับง่ายๆนะครับ พอขึ้นโตแล้วความร้อนหายแล้วก็มันก็จะแน่นนะครับ ก็ยิงขันแน่นนะครับก็อยู่โตแล้วครับ เพราะสายนี้ว่าแม่นสายที่เขาออเดอร์เองนะครับเขาซื้อต่อนะครับในราคาที่ถูกกว่าแล้วเขาก็เลย ต้องต่อนะครับบ่ได้สั่งจากโรงงานโดยตรงนะครับ ดึงได้ที่แล้วก็วัดตัดนะครับ วัดตัดเลย ไฟล้นก่อนนะครับไฟล้น
เซิงมันละ เชิงเยอะ โจรุ่นนี้ เดี๋ยวเขาเรียนกับไฟเลยบ่ โอ้ยหลิงไฟเลยเนาะ แห้งวะ บ่
ล้นอีกข้างหนึ่งนะครับล้นอีกข้างหนึ่ง สั่งมือล้นมาจากเมืองไทยนะครับมือล้น มาเล่นกับไฟนะครับเล่นกับไฟเลย
เป็นพวกนี้บอกนะ นี่
โอ้อย่าลืมแคมเด้อแคมใส่แคมก่อนแคมหัดอยู่ใส่ ครับเอาแง่แล้วครับแง่แล้วเบิกหมุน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 
หมุนหมุนหมุน หมุน
สุดยอดนะครับโอ้เป๊ะนะครับ
มานี่วะ เอาไปเดี๋ยว นะ เข้ามาเข้ามาเข้ามาซ้ำกัน
พอได้ที่แล้วนะครับหญิงก่อนที่มันจะอยู่ตัวนะครับ ได้เรื่อง
ไปคนละทาง
ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ผู้ต่อหัวกับต่อนะครับ แบ่งหน้าที่กันนะครับ ชัดเจน ให้เขามือละถังนะครับ เขาหนาถึงบอกว่าให้เอางาโผงายาวมาทีมันจะง่ายกว่าการเอาพวกรีบน้อยเป็นเซต
อ๋อวางเลยวะดิ วางเลยเฮ้ย ว่าไปเออ
ตัวนี้ลงดีนะครับ ถือว่าสำเร็จ ผมขอฝาก กดติดตามช่อง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮานะครับ กดข้างล่างนี้นะครับ